สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปในการสอนนะครับ พิมพ์ใบสมัครรวมทั้งกับการแก้ไขข้อมูลนะครับ เราคลิกที่ปุ่มสีฟ้านะครับ เผื่อถ้าเรากรอกวันเดือนปีเกิดผิด หรือข้อมูลอะไรผิด เราสามารถแก้ไขได้คลิกไปนะครับ ก็จะพบกับ ช่องให้กรอกเลขบัตรที่เราใช้สมัครมานะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิด ก็กรอกนะครับ วันเดือนปีเกิดเหมือนเดิมให้เลือกจาก พุทธศักราชก่อนนะครับ แล้วก็เลือกเดือน จากนั้นเลือกวันนะครับ กด Submit ถ้าหากเป็นวันที่เรากรอกผิด ก็คือบางท่านกรอกพ.ศ.ผิด วันเดือนปีผิดก็ให้ใช้อันนั้นที่ผิดไปก่อนนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบ นะฮะ แล้วก็กด Submit แล้วเราค่อยเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ เช่นเมื่อกี้เรากรอกเป็นวันที่ 1 มีนา ความจริงเราเกิดวันที่ 2 มีนา ก็เลือกเป็นวันที่ 2 อย่างนี้นะครับ แก้ไขให้เรียบร้อย สมมุติต้องการเปลี่ยนลำดับ ต้องการเปลี่ยนวัน ที่มายื่นอย่างเงี้ยนะครับ กดยืนยันใหม่แล้วกดส่งใบสมัครนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ ID Pass ก็คือ วันเดือนปีเกิดที่เราเปลี่ยนใหม่เมื่อกี้นะฮะ นำไปใช้ในการเข้าสู่ระบบ ก็จะเป็น วันเดือนปีเกิดที่ถูกต้องนะครับ ก็กลับไปที่หน้าแรกนะฮะ กดพิมพ์ใบสมัคร เลือก ปีเกิด เดือนแล้วก็วันครับ อ๋อแล้วเมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นวันที่ 2 แล้วเนาะ เป็นปีเกิด เดือนแล้วก็วัน กด submit จากนั้น ให้เรากดพิมพ์ใบสมัครนะครับ พิมพ์ใบสมัคร อันนี้ก็จะเป็นหน้าของใบสมัคร ของเรานะครับ ให้ปริ้นออกมาแล้วก็ติดรูปถ่ายนะครับ จำนวน 3 รูป แล้วก็นำ มายื่นพร้อมกับหลักฐานการสมัครอื่นๆที่ทางโรงเรียนแจ้งไว้นะครับตามวันเวลาที่เราเลือกนะครับ เน้นย้ำว่าถ้าเราแก้ไขข้อมูลมีการกลับไปแก้ไขข้อมูล ให้เรากด ส่งใบสมัครใหม่แล้วก็ พิมพ์ใบสมัครใหม่ทุกครั้งนะครับ เนื่องจาก ข้อมูลบาร์โค้ดจะเปลี่ยนนะครับแล้วเราจะไม่สามารถยิงได้นะครับ ขอบคุณครับ